ลงทุนแบบชิลๆ ซื้อบ้านได้สบายๆ สไตล์มนุษย์ออฟฟิศมือใหม่ ก่อนไปรับชมคลิป ช่วยกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้สวัสดีด้วยนะคะ เชื่อว่าเป้าหมายอย่างแรกของหนุ่มสาวไฟแรงที่เพิ่งเริ่มทำงานหลายๆคน คงหนีไม่พ้นเรื่องอยากมีบ้าน คอนโด สักหลังเป็นของตัวเองแน่ๆ แม้อาจจะต้องกัดฟันอดทนมีหนี้ก้อนใหญ่ตามมา แต่ก็ยอมเพื่อแลกกับความสะดวกสบาย หรือรอยยิ้มของคนที่เรารัก แต่ การเป็นหนี้ตั้งแต่อายุยังน้อย เป็นทางเลือกที่ดีแล้วจริงหรือ หลายคนพอเห็นเงินเดือนเดือนแรกแล้วก็อดถามตัวเองไม่ได้ว่า นี่เราต้องทำงานอีกกี่ปีถึงจะมีบ้านเป็นของตัวเองได้ และถ้ามีบ้านเป็นของตัวเองแล้วจะรอดไหม ถ้าใครกำลังอยู่ในอาการแบบนี้ ไม่ต้องเสียใจไป วันนี้เรามีคำแนะนำดีๆสำหรับวัยรุ่นไฟแรงมาฝากกันค่ะ และไม่ใช่แค่มีบ้านเท่านั้น แต่เราสามารถลงทุนให้เงินมันงอกเงยไปด้วยพร้อมๆกันได้ด้วยกับ 2 ขั้นตอน สร้างตัวของมนุษย์ออฟฟิศมือใหม่ ที่ทุกคนสามารถทำตามได้แบบง่ายๆ เอาล่ะ ถ้าใครอยากรู้ว่าต้องทำยังไง เรามาลุยไปพร้อมๆกันได้เลย ขั้นตอนแรก ทำความรู้จักตัวเอง และตั้งเป้าหมายให้ชัด ก่อนจะเริ่มคิดจะซื้อบ้าน หรือลงทุน เราต้องรู้จักตัวเองก่อน ว่าเราต้องการอะไร และใช้เงินเท่าไหร่ เช่น อยากมีบ้านก่อนอายุ 30 จะซื้อบ้านราคาเท่าไหร่ อยากเป็นเจ้าของธุรกิจ จะเก็บเงินยังไง กำหนดให้ชัด แล้วแปลงเป้าหมายออกมาเป็นมูลค่า เพราะเมื่อเรามีเป้าหมาย และจำนวนเงินที่ชัดเจนแล้ว เราก็สามารถวางแผนได้ง่ายขึ้น เพื่อให้เห็นภาพกันแบบชัดๆ มาลองดูตัวอย่าง น้องใจเริงกันสักนิด น้องใจเริง เด็กจบใหม่ไฟแรง ทำงานในบริษัทเอกชนแห่งหนึ่ง ทันทีหลังจากที่เพิ่งเรียนจบ โดยมีเงินเดือนเริ่มต้นที่ 20,000 บาท ที่บริษัทมีอัตราการขึ้นเงินเดือนอยู่ที่ 5.5% ต่อปี คิดง่ายๆคือ ขึ้นเงินเดือนประมาณปีละ 1,000 บาทในช่วง 10 ปีแรก ซึ่งน้องใจเริงตั้งใจว่าจะออมเงินให้ได้ครึ่งหนึ่งของเงินเดือนเสมอ เพราะน้องใจเริงมีความฝันอยากจะมีบ้านเป็นของตัวเองก่อนอายุ 30 ราคาไม่เกิน 2.5 ล้าน และก็ยังอยากมีเงินเก็บไว้อีกสักก้อน ไว้ใช้อีก 10 ปีข้างหน้า เพื่อเป็นเงินก้อนในการลงทุน เป็นเจ้าของธุรกิจในอนาคต แต่จะออมเงินในธนาคารนิ่งๆ ดอกเบี้ยก็ดูยังไม่ตอบโจทย์เท่าไหร่ น้องใจเริงจึงมองหาการออมเงินที่สามารถตอบโจทย์การลงทุนด้วยจำนวนเงินเริ่มต้นเพียงเล็กน้อย แต่สามารถเติบโตขึ้นได้ในระยะยาว นั่นก็คือการออมหุ้นนั่นเอง ขั้นที่ 2 สร้างแผนการเก็บออมและลงทุนอย่างสม่ำเสมอ เมื่อน้องใจเริงได้เป้าหมายที่ต้องการแล้ว ขั้นต่อไปที่ต้องทำก็คือ สร้างแผนการเก็บออมและลงทุนอย่างสม่ำเสมอ และเป็นระบบ โดยยึดเป้าหมายที่วางไว้เป็นหลัก แล้วมาดูซิว่า ในแต่ละเดือนน้องใจเริงต้องออมและลงทุนขั้นต่ำเท่าไหร่ น้องใจเริงคนดีคนเดิมจึงเริ่มวางแผนง่ายๆตามนี้ เงินก้อนที่ 1 ออมไว้ซื้อบ้าน น้องใจเริงเลือกหักเงินเดือนเข้าบัญชีเงินออมแบบอัตโนมัติ เดือนละ 10,000 บาท เพื่อเก็บเป็นเงินก้อนไว้เป็นเงินซื้อบ้านในอีก 5 ปีข้างหน้า มูลค่าประมาณ 2.5 ล้านบาท โดยจะวางเงินดาวน์ก่อน 10% หรือประมาณ 250,000 บาท ที่เหลือจ่ายเป็นเงินผ่อน 35 ปี เดือนละประมาณ 10,000 บาท เพราะน้องใจเริงรู้ดีว่าไม่ควรมีหนี้เกิน 40% ของรายได้ เงินก้อนที่ 2 ออมในหุ้นเพื่อเป็นเจ้าของธุรกิจในอีก 10 ปี โดยน้องใจเริงเลือกหักไปออมหุ้นเดือนละ 1,000 บาท โดยเลือกหุ้นที่จะลงทุนคาดหวังผลตอบแทนประมาณเฉลี่ยปีละ 10% ในระยะเวลา 10 ปี หากทำตามแผนที่วางไว้ น้องใจเริงจะใช้เวลาเพียงแค่ 3 ปี ก็จะมีเงินออมประมาณ 360,000 บาท ซึ่งเพียงพอที่จะเป็นเงินดาวน์บ้านได้แล้ว แต่ความพร้อมของเงินเดือนในขณะนั้นอาจจะยังไม่ปลอดภัย เมื่อเทียบกำลังผ่อน ค่าผ่อนยังเกิน 40% ของรายได้อยู่ ดังนั้นน้องใจเริงจึงอดใจรอซื้อบ้านในปีที่ 5 ซึ่งจะเป็นตอนที่น้องใจเริงจะมีเงินเดือนประมาณ 25,000 บาทแล้วนั่นเอง แต่อย่าลืมว่าน้องใจเริงยังมีเงินก้อนที่ 1 ซึ่งออมไว้ในหุ้นเพื่อเป็นเจ้าของธุรกิจในอีก 10 ปี ถึงแม้เงินก้อนนี้จะน้อยกว่าช่วงแรก เพราะออมแค่เดือนละ 1,000 บาท แต่เมื่อเวลาผ่านไป 10 ปี ด้วยพลังของดอกเบี้ยทบต้นนั้นจะเห็นผลได้ในระยะยาว ดังนั้นหากน้องใจเริงลงทุนในหุ้นที่สามารถเติบโตได้ตามที่วางแผนไว้ ผลตอบแทนเฉลี่ยปีละ 10% น้องใจเริงจะมีเงินสะสมจากการออมหุ้นเป็นจำนวน 228,181 บาท โดยแบ่งเป็นเงินต้น 120,000 บาท และผลตอบแทนที่งอกเงยขึ้นมาจากเงินต้นอีก 108,181 บาท ซึ่งเห็นผลได้ชัดว่าน้องใจเริงนำเงินไปฝากธนาคารแล้ว รอผลตอบแทนจากดอกเบี้ยเงินฝาก คงไม่สามารถทำให้เงินเพิ่มขึ้นถึงหลักแสนได้แน่ๆ นอกจากนี้หากในระหว่างนั้นน้องใจเริงมีเงินเดือนเพิ่มขึ้น อาจจะทยอยออมในหุ้นในสัดส่วนที่มากขึ้น ก็จะทำให้น้องใจเริงได้รับผลตอบแทนจากการลงทุนในหุ้นเพิ่ม ซึ่งช่วยให้มีทุนในการเปิดธุรกิจของตัวเองมากขึ้นไปด้วย เป็นยังไงกันบ้างสำหรับ 2 ขั้นตอนสร้างตัวของมนุษย์ออฟฟิศมือใหม่ ใครที่กำลังมีความฝัน อยากมีบ้านไปพร้อมๆกับการลงทุน คงเห็นแล้วว่าไม่ยากอย่างที่กังวล เพราะถ้าเรามีการวางแผนการลงทุนที่ดี กำหนดเป้าหมายให้ชัดเจน มีวินัยกับแผนการลงทุนของตัวเอง แค่นี้ความฝันที่อยากจะสร้างตัวก็คงไม่ไกลเกินเอื้อม สุดท้ายแล้ว ไม่ว่าจะเป็นมนุษย์เงินเดือนรุ่นไหน มีเงินเดือนมากน้อยเท่าไหร่ ก็สามารถทำเป้าหมายที่วางไว้ให้เสร็จสมบูรณ์ได้ สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คืออย่าลืมเริ่มลงมือลงทุนซะตั้งแต่ตอนนี้ เพราะถ้าไม่เริ่มลงทุนสักที ความฝันก็คงเป็นได้แค่ความฝัน ระวังมันจะลอยออกไปไกลมากขึ้นเรื่อยๆนะ และใครที่กำลังวางแผนซื้อบ้าน ผ่อนบ้าน ผ่อนคอนโด ผ่อนทาวน์เฮาส์ ทาวน์โฮม ที่เว็บไซต์ sawadd.com มีเครื่องคำนวณเงินกู้ คำนวณสินเชื่อบ้านเบื้องต้น ทำให้เราทราบถึงตัวเลขการผ่อนต่อเดือนได้ง่ายๆ ลองเข้าไปเล่นกันนะคะ ที่เว็บไซต์ sawadd.com คลิปนี้หมดเวลาแล้ว ถ้าเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมแชร์ไปให้เพื่อนๆได้ชมกันเยอะๆนะคะ สวัสดีค่ะ